นี่คือแก่งปลาแก้วเนาะครับ บ้านบุ่งเขียวครับ ตรงนี้ สวยงามเนาะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับ วันหยุดช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดเด้นี่ บ่กว้างปานใดแต่ก็สวยงามครับ พอดี เดินไปบ่ต้องเดินไกลเนาะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ว่าแม่นน้ำตก อย่างสวยงามเลยล่ะครับ ตรงนี้ เพิ่นก็เล่นน้ำอยู่ข้างบนน่ะเนาะ เล่นน้ำตกเขาก็ได้เนาะ สวยๆ นี่ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน มื้อนี้พา FC มาเที่ยวแก่งปลาแก้วเนาะ อยู่บ้านบุ่งเขียวเนาะครับ ก็เพิ่งสิได้ยินนี่ล่ะ เพิ่นแนะนำมา มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเปิดใหม่ๆ เพิ่งเปิดได้ 3-4 อาทิตย์เนาะ ก่อนสงกรานต์เนาะ ช่วงสงกรานต์เพิ่นว่าคนหลายหลายเนาะ มื้อนี้ก็เลยมาบันทึกวิดีโอให้ FC ได้ดูกันเนาะครับ แก่งปลาแก้วเนาะครับ นี่แหละครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วบุ่งเขียว แก่งปลาแก้วเนาะครับ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปดูข้างล่างเนาะ ตอนนี้ดูบรรยากาศข้างบนก่อนเนาะครับ ตอนนี้ก็มีแคร่มีหยังให้นั่งเนาะ สั่งอาหารมากินอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้แล้วก็มีทางพี้ ระหว่างสงกรานต์เนาะ เพราะว่าคนหลายหลายเนาะ นี่ตรงส่งอาหารเพิ่นเนาะ ส่งอาหารลงไปเนาะ ถ้าบ่อยากเดินลงไปเนาะ ก็สั่งน้ำสั่งหยังลงไปนี่ก็ใส่นี่ลงไปได้เนาะครับ เนี่ยทางลงไปเนาะ นี่ครับ นักท่องเที่ยวเพิ่นกำลังสิลงไปเนาะ นี่ทาง ฝั่งทางนี้ก็น่าสิไปสุดฝั่งนี้เนาะ ตัวนี้ไปสุดฝั่งนี้บ่ครับนี่
ครับ
อ๋อ ไปสุดนี่เนาะ ว่ามาฝั่งทางนี้ก็สิสุดฝั่งทางนี้เนาะ ตรงนี้ก็เพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วใหม่ๆ เนาะนี่ กันน้ำเซาะนี่เนาะ ใหม่ๆ เนาะ นี่ก็ FC ได้ดูก่อนนะครับ ข้างล่าง ดูมุมบนก่อนเนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างเนาะ ว่าแก่งปลาแก้วเพิ่นว่าเนาะ ก็เพิ่งสิได้ยินนี่ละ เพิ่นแนะนำมาเนาะ ก็เลยมาลองดูพุ้นละ ก็ไปทางโน้นละ ยาวไปโน่นเนาะ เดี๋ยวสิพา FC ลงไปอยู่ข้างล่าง ไปเดินดูเนาะ สิพา FC เดินดู เพราะว่าทางนี้ก็ดูข้างบนเนี่ยสวยๆ เนาะ ว่าตรงกลางจะมีน้ำไหลอยู่ตรงนี้ พอดีคล้ายๆ น้ำตกพอดีเนาะ งามงามเนาะเพิ่นว่าเนาะ ไป ตรงนี้ก็มีอยู่ นักท่องเที่ยวเพิ่นมาอยู่เนาะ เริ่มมี เพิ่นว่าบูมขนาดว่าซั่น หว่างสงกรานต์คนหลายอยู่เพิ่นว่า ผู้ใดก็สิมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับเด้อ แก่งปลาแก้ว บ้านบุ่งเขียวเนาะครับ แก่งปลาแก้วบ้านบุ่งเขียวเนาะ นี่ครับทางลง ต้องขึ้นบันไดไปเนาะ ทางลง บันได แบบ นะครับ โน่นเลยครับ ลงไปโน่นล่ะ อย่างแบบธรรมชาติเลยเนาะ ลงนี่ เป็นคล้ายๆ รีสอร์ทเนาะ ทางเดินลงนี่ เป็นไม้เป็นทางเนาะ นะครับ โน่นเลย พอลงมาแล้วก็ได้ยินแต่เสียงน้ำเนาะ น้ำทางไหลทางพุ้นก็เป็นแก่งมาเลยเนาะ มาตรงนี้ มาตรงนี้แล้วสวย สวยสุดเนาะตรงนี้ เพราะมันเป็นน้ำไหลคล้ายๆ น้ำตกเนาะตรงนี้ ไปโน่นเลย ไปโน่นเลย ยาวไปโน่นเลย เพราะว่าเพิ่นทำที่กันตลิ่งพังไว้แล้วเนาะ ไป เราเดินลงไปให้ถึงหว่างเล่นน้ำเนาะ นี่สไตล์รีสอร์ทเนาะ ทางเดิน เป็นขั้นบันไดเนาะ นักท่องเที่ยว นี่ มานี่
ครับ
โอ้
ปีกว่าเขาสิได้นะ เขาสิแจกเขาบ่มี
โอ้
โอ้ย เจ้าก็มาบ่ทันเนาะ
น่าเที่ยวเนาะ
เมื่อกี้ไม่มาถ่ายคอนเทนต์ผู้ประสบภัยอะ
บ่ <laughs> อ๋อ ที่แต่นั้นบ่เป็นหยัง มันเป็นหยัง
แพแตกครับ
โอ้
ไปไหลลงไป
โอ้
เกือบไม่รอด เกือบไม่รอด
ปลอดภัยทุกคนตั๋ว
นี่หัวก็ได้ขึ้นมาเศร้า
บ่ ครับ
โอ้ยเนาะ
นี่เนาะ ทางขึ้นเนาะ ทางที่เฮาลงมา เนี่ย
ได้สวยไหม
นะครับ ทางขึ้น มีห่วงยางเนาะ ให้ใส่ นี่นะครับ มาเริ่มตรงนี้เนาะ มันสิมีเรือเนาะ เรือน่ารักน่ารักเนาะ ให้เด็กน้อยได้มาเล่น แล้วก็นี่เนาะ ก็เป็นแพยางเนาะ โอ้ มันก็หนักอยู่เด้ เป็นฟองน้ำเนาะ คล้ายๆ รองเท้าฟองน้ำเนาะนี่ สะพอจั่งคนจั่งนั่งได้เนาะ นะครับ สวยเนาะ เดี๋ยวดู แนมเบิ่งก็สวยๆ เนาะ เป็นตาอาบน้ำเนาะ ผู้ใดฮ้อน ลงมานี่ก็มีลมเย็นอยู่เนาะ เฮ็ดที่นั่งตรงกลางน้ำเนาะ เด็กน้อยเล่น เด็กน้อยของชอบแล้วเนาะ นี่แหละครับ มาตรงนี้เนาะ สวยเนาะ นี่ครับ น้ำมันไหลมานี่เนาะ ตรงนี้คล้ายๆ เป็นน้ำตกเนาะ ตรงนี้เนาะ สวยๆ นี่คือแก่งปลาแก้วเนาะครับเนาะ สวยๆ สวยงามดีเนาะ ได้ยินแต่เสียงน้ำตกเนาะ มานั่งตรงนี้ สวยงามครับเนาะ ถ้าไผสิข้ามไปทางนั้นก็ได้เนาะ ข้ามไปได้ทางนั้น เพิ่นมีเชือก เชือกตรงนั้นก็เพิ่นก็สิมีเชือกให้ดึงไปอยู่เนาะ ตอนนั้น สวยงามอีหลีเนาะครับ แก่งปลาแก้ว บ้านบุ่งเขียวเนาะ ตรงนี้ มาเล่นน้ำเนาะ เย็นเย็นเนาะ นี่ครับ สวยๆ เนาะ มองขึ้นตะฝั่งเนาะ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดสุดตรงนั้น ฝั่งนั้นเนาะ ทางนั้นก็มีทางลง แต่ส่วนมากคนบ่ค่อยลงเนาะ เพราะมันไกล ย่างจากนี่ไปหั่นเนาะ ส่วนมาก ตรงโน้นก็มีเนาะ ตรงโน้นก็เป็นแก่งอยู่เนาะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดช่วงนี้มันก็สิสุดตรงนี้เนาะ สิลงมานี่ วันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นวางหินเรียบร้อยแล้ว มานี่มาข้างล่างก็มี เพิ่นมาเที่ยวเนาะ ตอนนี้ เที่ยวเนาะ เย็นบ่ เย็นบ่ มาจากไสอะครับ
ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ หนองคูน
อ๋อ ใกล้ๆ นี่บ่ อ๋อ มาบ่อยบ่
มาบ่อยค่ะ
อ๋อ นี่ครับ สวยๆ เนาะ แก่งปลาแก้ว บ้านบุ่งเขียวนะครับเนาะ เพิ่งสิเปิดใหม่ๆ เลยเนาะ บ้านสงกรานต์แหละเพิ่นเปิด คนหลายๆ ว่าซั่นสงกรานต์ บางคนอาจจะยังบ่ทันฮู้จักเนาะ ลองมาเบิ่งเด้อครับ เป็นน้ำตกนี่สวยๆ สวยอีหลีเนาะ เด้ลงไปโน่นเลย เดี๋ยวสิพาเอฟซีเดินไปทางนั้นเนาะ เดินสักหน่อย นี่ก็เป็นคล้ายๆ อันนี้เนาะ ก็คล้ายๆ สามพันโบกนะเนาะ แต่บ่หลายปานใด เนี่ย กรุณารักษาความสะอาด เพิ่นว่า กินแล้วก็ถิ่มใส่ถังขยะเด้อครับเด้อ มันจั่งสิสวยงามเนาะ สถานที่ท่องเที่ยว เอา บ่ลงเล่นน้ำต่อบ่ครับ <laughs> บ่ มาจากทางใดก่อนนี่
อะไรครับ
พากันมาจากไสก่อน
มาจากร้อยเอ็ดครับ
โอ้ มาจากร้อยเอ็ดพุ้นนะ
แม่นครับ ตั้งใจมาเที่ยวแก่งนี่โดยเฉพาะ
ป๋า
ครับ
คือฮู้เร็วแต่คือเพิ่นหากะเปิดคือหยังวะ
โอ้ย ฮู้จากโซเชียลนี่ครับ
บ่ อ๋อ แต่ว่าผมฮู้จักรุ่นทีหลังเลย ครับ เพิ่งสิฮู้
ครับ เยี่ยมจริงๆ
เพิ่งสิฮู้ผ่านมานี่นี่ล่ะ เพิ่นแนะนำมาครับ
ขออนุญาตส่งแก้วเนี่ย
เพิ่นมาจากร้อยเอ็ดเนาะครับ โอ้ เพิ่นมาไกล นี่ครับ ทางเดิน เดินมาก็ได้ก็บ่กว้างปานใด แต่ก็สวยงามครับ พอดี เดินไปบ่ต้องเดินไกลเนาะครับ คันสิข้ามไปข้างนั้นก็ได้อยู่เนาะ คันอยากลงน้ำแล้วก็เดินไปหั่นเนาะ แต่ก็อาจสิยากแน่ ตอนนี้น้ำก็รู้สึกว่าสิแรงอยู่เด้อ ผู้ใดว่ายน้ำบ่เป็นก็บ่ต้องข้ามไปเนาะ ให้มีคนพาไปข้ามเนาะ ตรงนี้ก็สวยๆ เนาะ นั่งอยู่ตรงนี้ก็ว่าแม่นน้ำตก อย่างสวยงามเลยล่ะครับ ตรงนี้ เพิ่นก็เล่นน้ำอยู่ข้างบนน่ะเนาะ เล่นน้ำตกเขาก็ได้เนาะ สวยๆ นะครับ ดูชัดๆเลยเนาะ น้ำตกคือแก่งปลาแก้วเนาะครับ บ้านบุ่งเขียว สวยงามขนาดเนาะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกล อยากมาก็มาเที่ยวได้เนาะ ช่วงนี้เนาะครับ แก่งสวยงามอีหลีเนาะ เวลาร้อนก็ลงเล่นน้ำได้เนาะครับ ลงเล่นได้ เพราะน้ำมันก็มาแถวนี้มันก็เป็นคล้ายๆว่า มันบ่ไหลเชี่ยวปานใดเนาะ บ่ไหลแรงปานใด ได้เนาะ แต่ตรงนี้ก็คล้ายๆน้ำวนเนาะ ตรงนี้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่ามันวนมาจากทางใดเนาะนี่ มาจากถ้ำนี่แหละเนาะ สวยๆเนาะ มาถึงแล้วก็บ่อยากกลับเลยล่ะครับ สวยอีหลีนะครับ คือแก่งปลาแก้วนะครับ บ้านบุ่งเขียว เลยบุ่งส่วยมาหน่อยเนาะครับ ถ้าเลยจากนี้ไปก็ไปแก่งคันสูงเนาะครับ บ้านไปทางชานุมานเนาะ แก่งคันสูง แต่มาตรงนี้ก็เป็นแก่งปลาแก้วเนาะครับ สวยอีหลี สวยอีหลี สวยคัก เดี๋ยวพาเอฟซีเดินไปทางนั้นเนาะ มันไปมุมนั้นเนาะ ไปได้บ่พุ้นล่ะ ลองไปดูเนาะ อ๋อ ไปเนินนั่นก็ต้องขึ้นข้างบนนั่นเนาะ อันนี้มุมหนึ่งเนาะ เป็นน้ำตกเลยล่ะ สวยงาม น้ำตกกลางโขงเนาะ นี่มันก็สิไปทางนั้นเนาะ ตรงนั้นก็เป็นลานหินอยู่เนาะ แต่บ่กว้างปานใดเนาะ ก็เข้าไปได้อยู่เนาะ ต้องผ่านนั่นก่อนเนาะ มีเรือมีหยังไปอยู่ เป็นแพเป็นหยังไปได้อยู่ตรงนั้น แต่ก็ข้ามไปได้เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งนั้นมันสิมีน้ำบ่เนาะ นี่ครับ มาถึงอีกลานหินตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้ก็บ่มีหยังหรอกเนาะ ก็เป็นลานหินธรรมดาตรงนี้ ทั่วไปเนาะ แต่ว่าทางพุ้นเนาะ มันสวยอีหลีเนาะ มันเป็นน้ำตก มันบ่แม่นเป็นแก่งไหลธรรมดาเนาะ แต่มันคล้ายๆ ว่าเป็นน้ำตกไปในโตเลยนะ มันก็เลยสวยสวยเนาะ นี่ครับ นี่คือแก่งปลาแก้วเนาะครับ บ้านบุ่งเขียวครับ ตรงนี้ สวยงามเนาะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลก็อยากมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับ วันหยุดช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเปิดเด้นี่ ก่อนสงกรานต์หน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นเปิดเนาะ มาช่วงนี้ เพราะว่าเพิ่นว่านักท่องเที่ยวหลายๆ เพิ่นว่าตอนเย็นๆ นี่แฮ่งนักท่องเที่ยวแฮ่งหลายเพิ่นว่า คือว่าละเนาะ มามันก็สวยอีหลีเนาะ ครับ อย่าลืมนะครับเด้อ แหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งเนาะครับ แก่งปลาแก้ว บ้านบุ่งเขียว อย่าลืมมาเที่ยวกันเด้อครับ สวยงามมาก มาเห็นกับตาแฮ่งสวยเนาะครับ สวยอีหลี บ่ฮู้ว่าตรงดอนนี่เป็นฝั่งประเทศลาว บ่ฮู้เนาะนี่ หรือว่าตรงนี้มันเป็นดอน ดอนตรงกลางลำโขงซื่อๆ เนาะ เพราะว่ามองไปทางพู้น ประเทศลาวก็ไกลอยู่เด้ทางพู้น แต่ว่าตรงนี้มันไกลๆ บ่ฮู้ว่าเป็นประเทศลาวบ่เนาะ เนี่ยครับ เนาะ สวยงามเนาะครับ ผู้ใดบ่ทันได้มาเที่ยวก็มาลองมาดูเด้อครับ เพราะว่าสวยงามอีหลี ได้มาเห็นกับตาแล้วเนาะ ผู้ใดบ่ทันได้เคยมาก็มาดู อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาได้ครับ แก่งปลาแก้ว บ้านบุ่งเขียวเด้อครับ ปักหมุดไว้เลย ถ้ามา ถ้าไผฮู้จักแก่งคันสูงก็สิเลยมาอีกหน่อยเนาะ มาทางเขมราฐ บ้านบุ่งเขียวนี่ ก็สิมี ก็สิเขียนบอกอยู่เนาะ แก่งปลาแก้ว อาจสิบ่คุ้นปานใดเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเปิดใหม่ เปิดหว่างสงกรานต์หั้นเนาะ 2-3 อาทิตย์นี่นะครับ 2-3 อาทิตย์นี่ ว่าคนหลายๆ ช่วงสงกรานต์ แต่ว่าบ่ฮู้เนาะ เพิ่งสิฮู้ คันฮู้ว่ามี สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่สิมาเนาะ แต่บ่ฮู้ เพิ่งสิฮู้มื้อนี้ล่ะ ฮู้มื้อนี้ก็เลยมามื้อนี้เนาะ มาก็บ่ผิดหวังเนาะครับ สวยอีหลีครับ แก่งปลาแก้ว สวยงามอีหลีเนาะครับ ครับ สำหรับแก่งปลาแก้วบ้านบุ่งเขียวก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เนาะครับ ว่าได้พาเอฟซีลงไปเดินดูข้างล่าง ไปตั้งแต่เริ่มต้นลงไปจนสุดพู้นเนาะ ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้เอฟซีได้ดูอีกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ